สวัสดีค่ะ
กระจัน แสดงว่าเหน่อสิเพื่อนบอกเงี้ย
สวัสดีค่ะ
จักรจันทร์
ชื่อ
V3
จักรจันทร์ศิระพัฒสอนสามงามมีV3ค่ะ
เออ
เป็นคน <laughs> จังหวัดพิโลกค่ะ แต่ว่าเรียนที่กำแพงเพชรใช่ คือตอนเด็กเนี่ย เป็นเด็กมั่นใจในตัวเองสูงมาก เสื้อใส่เดี่ยว แขนโกแขนกด มาหมด แต่พอกลับไปดูรูปตัวเองจริงๆแล้วอะ ตอนเด็กนี่คือน่าเกลียดมาก คืออย่างตอนป.6 อย่างเงี้ย ตอนป.6 คิดว่า ตอนเด็กนี่ยังน่ารักอยู่นะ ตอนเด็กคือมันก็ไม่ได้น่าเกลียดขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าตอนป.4 อะ
เดี๋ยวนะถามย้ำอีกทีจังหวัดอะไรนะ
เป็นคนจังหวัดพิโลกค่ะ แต่ว่าเรียนที่กำแพง อันนี้เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังทีหลังได้
ไม่ใช่ใช่ใช่เพราะพอมันเหน่อแล้วมันก็จะนึกถึงคนคนหนึ่ง ในปีของพี่คือโซ่
ใช่ พี่โซเป็นคนกำแพง
พี่ก็เอ๊ะโซ่เป็นคนกำแพงเพชรแต่ว่าโซ่มาอยู่อยุธยาแต่ว่าก็ยังมีความเป็นกำแพงเพชรติดมาแต่นี่ เกิดพิษณุโลกมาอยู่กำแพงเพชรเอ๊ะทำไมติดกำแพงเพชรมาทำไมไม่ติดพิษณุโลกมาอะไรเงี้ย
ทำไมเขาถึงชื่อจั๊กจั่น
ทำไม
ก็แม่หนูตั้งท้อง พอแม่ตั้งท้องเสร็จเนี่ยก็คือเหมือนแบบว่าพ่อหนูก็ชอบร้องเพลง ใช่ แล้วป้าอยากให้ชื่อจั๊กจั่น คือเขาอยากให้ชื่อจอจานน้ำหน้าเหมือนแม่ค่ะ
แม่ชื่ออะไร
แม่โอ๊ะบอก
บอกได้อยากรู้
แม่หนูชื่อแจ้
แจ้
ใช่ค่ะแล้วก็คือเหมือนแบบไก่แจ้อะไรเงี้ย
อ่า
แล้วคือแบบพ่อเขาก็ร้องเพลงอะไรเงี้ยก็แบบ มันเหมือนตัวจั๊กจั่นจั๊กจั่นที่ร้องงี้งี้งี้ทั้งคืนอ่ะ
จักรจันทร์ไม่ได้ร้อง
ตัวอะไรร้องคะ
จักรจันทร์มันเอาปีกเอาอะไรแต่
อ๋อ
สิ
นั่นแหละค่ะ มันเหมือนแบบเหมือนเสียงของแบบจั๊กจั่นที่แบบตอนกลางคืนมันจะดังตลอดเวลาอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบให้ชื่อจั๊กจั่นแต่ถ้าหนูชื่อผู้ชายนะยิ่งกว่านี้อีกว่าชื่อผู้หญิงชื่อจั๊กจั่นแปลกแล้วคือแบบนานๆทีจะมีคนชื่อจั๊กจั่นนะคะแต่ถ้าหนูชื่อผู้ชายหนูชื่อจระเข้นะ ซึ่งมันโชคดีอะที่หนูไม่เกิดมาเป็นผู้ชาย
เอาต่อหยุดเลิกชื่อรู้ละโอเค
เมื่อกี้หนูจะเล่าเรื่องอะไรนะ
มันเป็น logic ที่ไม่เข้ากันเลยหลายๆอย่างผสมกัน แม้ตั้ง
ฮะ อ๋อคือตอนป.6 เนี่ยก็คิดว่าตัวเองโอเคแล้ว
ดีแล้วเลิศแล้ว
แต่พอขึ้นมามัธยมอย่างเงี้ยค่ะกลับไปดูรูปตอนป.6 อ่ะ คือตอนนั้นเป็นช่วงที่ ดำแบบโอ้โห แล้วผมก็สั้นติ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่คือตอนป.6 มั่นใจว่าตัวเองสวยอ่ะ คือหนูก็แบบคือตอนเด็กอะเนาะเราก็แบบก็สวยอะแต่เขาคือขึ้นมัธยมอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองนิดนึงไม่นิดก็เปลี่ยนแปลงคือพยายามให้ตัวเองดูดีขึ้นนะคะเพราะเห็นรูปตอนป.6 นี่แหละ ใช่ก็ เริ่มทำกิจกรรมคือทำกิจกรรมมาตั้งแต่เด็กแหละค่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าตัวเองขี้เหร่ ใช่จนตอนโตก็ทำกิจกรรมก็พยายามแบบลดคือจริงๆไม่ได้เป็นคนอ้วนแต่เพิ่งมาอ้วนคือตอนม.1 อ่ะหนัก45คือผอมเลยอะค่ะแต่ว่าพอม.2 อะหนัก55ขึ้น10โลแต่ว่าไม่รู้ก็คือแบบตัวใหญ่ขึ้นตอนไหนก็ไม่รู้อย่างเงี้ย คือ เอ๊ะพูดถึงเรื่องอะไรอยู่นะอ๋อค่ะก็เริ่มทำกิจกรรมมาเรื่อยๆม.4 ก็ย้ายมาเรียนกำแพงค่ะคือเป็นเด็กหอตั้งแต่ป.4 ถึงม.3 เลย แล้วตอนย้ายมากำแพงเนี่ยก็อยู่กับป้าค่ะ ก็ยังอยู่หอป้าคือป้ามีหอ
ป้าเป็นเจ้าของหอ
ใช่ค่ะป้าเป็นเจ้าของหอก็พอมาม.4 ก็คือเหมือนเป็นเด็กใหม่อย่างนี้ก็เริ่มก็คือตอนแรกยังไม่ได้ทำกิจกรรมก็เรียนก่อนเรียนคณิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องทำเกรดแล้วก็มีรุ่นพี่
ทำอะไรนะ
ทำเกรด
เออ
ให้ดีค่ะ
เกตก็เลยงง
ก็มีรุ่นพี่มาแบบว่า เป็นนักร้องลงวงโรงเรียนไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคือจริงๆก็ร้องเล่นร้องเล่นอะไรอย่างงี้ไปเรื่อยๆค่ะเขาก็แบบมาถามอะไรอย่างงี้ก็ลองไปร้องให้เขาดูแล้วเขาก็รับ ก็พอเริ่มเป็นนักร้องโรงเรียนก็ได้เป็นลีดโรงเรียนแล้วก็ ไปสมัคร To be number one idol
ไอดอล
รุ่น 4ที่เพิ่งผ่านมาค่ะแต่ว่าไม่ติด16คน ใช่ก็แบบเฟลเล็กน้อยแบบทำไมไม่ติดอะ
อืม
แบบตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยก็คือตอนแรกก็เปิดเทอมมาก็เดี๋ยวพักก่อน แล้วก็เดี๋ยวแบบเหมือนแบบว่าค่อยๆปรับตัวให้มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตอนแรกก็ไปสมัคร คือตอนแรกเหมือนแม่จะให้พักอะแล้วแบบลูกมีสมัครอันนี้อีกแล้วอะไปสมัครนะ
คุณแม่เป็นคนออเดอร์มาเลยว่ามีอันนี้แล้วแม่นำเสนอ
ใช่ค่ะ ใช่เขาก็ไปให้ Top Model ที่ของคุณอุบวิริยะค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะก็ได้เป็นตัวแทนของภาคตะวันตก
อืม
แต่ว่ามีแข่งอีกทีตอนตุลาเขาบอกให้จันลดอีก6โลให้เหลือ49จันก็เลยคิดว่า ให้หนู5 เดือนก็ยากนะ ก็แต่ว่าก็คือแบบว่า เหมือนแบบว่าก็พยายามลดอะแล้วก็มา AF ก็ติดก็เลยไม่ต้องลดเท่านั้นแล้ว <laughs> ก็ดีใจค่ะ ก็จบเรื่องนั้นไปอันนี้หนูเล่าแบบประวัติส่วนตัวเล็กๆน้อยๆแล้วคือจริงๆนะหนูเป็นคนจริงจังนะ
อืม
คือจริงๆอ่ะหนูเป็นคนจริงจังแบบ จริงจังแบบบางเรื่องเงี้ย ไม่ควรคิดมากแต่ก็คิดมากแต่ก็จะไม่บอกคนอื่นอะไรเงี้ยเหมือนก็เก็บเงียบแต่คือเวลาจริงจังทีไรอ่ะคือคนอื่นเขาก็จะมองว่ามันไม่จริงจัง
อืม
แล้วก็แบบจะคิดเรื่องที่คนอื่นเขาไม่คิดอะค่ะ แบบ เดินบางครั้งเดินต้องคิดแบบเท้าซ้ายหรือเท้าขวาก้าวอะไรอย่างเงี้ยแบบ บางทีแบบ มองมองมองบางอย่างมันทำด้วยอะไรอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือแบบว่าก็เป็นคนสนุกสนุกเฮฮาค่ะแต่ก็คือจริงๆอะบางเรื่องที่แบบเขาไม่คือเรื่องที่เขาไม่จริงจังจะจริงจังเป็นคนโกรธคนยาก
อืม
โกรธคนยากหายถ้าโกรธใครอะ คือคนนั้นคือแบบโอ้ไม่ไหวจริงๆอะแต่ก็หายง่ายค่ะแป๊บเดียวก็หาย
สวยมาก อืม อืม
แต่ชีวิตนี้ยังไม่เคยโกรธใครเลย
อืม
ค่ะก็เป็นกันเองกับทุกคน มาก แล้วก็พูดเหน่อ มาก
<laughs>
คือหนูก็ไม่รู้ว่าหนูพูดเหน่อยังไงแต่ว่าเขาก็บอกกันว่าหนูพูดเหน่อ
เนอร์
ใช่ค่ะหนูก็ว่าหนูก็น่าจะเหน่อ
เนอร์ เราร้องเพลงเหน่อไหม ไม่เหน่อ
ไม่เหน่อค่ะ
อืม
แต่ว่าพูดเวลาพูดยังไงพูดเหน่อไม่ชอบอะค่ะ หนูคิดไม่ค่อยออกเพราะส่วนใหญ่ก็ชอบหลายๆอย่าง
ไม่ชอบคืออะไรอ๋อ
แต่ สิ่งที่ไม่ชอบใช่
คือสิ่งที่ไม่ อ๋อ เธอมีการเรียบเรียงไวยากรณ์
คือจ้ะ
ไม่ชอบอะค่ะ ไม่ชอบอะไร
หนูลืมพูดอีกอย่างคือหนูเป็นคนพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง ใช่ ใช่หนูเป็นคนพูดไม่ค่อยรู้เรื่องแบบว่าเหมือนแบบพูดเรื่องนึงแล้วก็เวลาจะไปพูดอีกเรื่องนึงก็จะพูดไปเลยแล้วก็แบบพูดอะไรก็จะไม่ค่อยเข้ากัน อย่างเขียนจดหมายอ่ะหนูว่าหนูก็เขียนมาตั้งแต่ป .4 จนถึงม .4 อ่ะหนูก็ยังเขียนวกไปวนมาเรียงความวันแม่หนูว่าแบบรักแม่มากอยากให้แม่ดูแลสุขภาพตัวเองพอเรียงความย่อต่อไปก็เขียนคล้ายๆเดิมอย่างเงี้ย
หนูก็รักแม่นะเลยอยากให้แม่มีสุขภาพดี
ใช่ อย่างเวลาเล่าอย่างเงี้ยบางทีหนูก็คงกลับไปเนี่ยตอนอยู่ม.4 หนูคิดเลอะไรอย่างเงี้ยคือหนูคุยไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะ คือหนูว่าหนูคุยไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วคือแบบประมาณ AF อ่ะเห็นไหมย้อนไป AF อีกแล้ว <laughs> พี่ก้องเขาบอกหนูบอกว่าให้ไปฝึกอ่านหนังสือพิมพ์เพราะว่าเป็นคนพูดเร็ว
เออ อืม
หนูก็ว่าหนูพูดเร็วนะคะ
ดี
เร็วใช่หนูก็ฝึกอยู่แต่ว่า มันก็ยังเร็วอ่ะ
เดี๋ยวหนูจะเจอเนื้อร้องหนูลองอ่านเนื้อร้องก่อนเพื่อให้มันเข้าหัวเนี่ยอ่านเป็นภาษาไทยช้าๆทุกคนเลยนะแล้วก็พยายามให้ตัวรอควบกล้ำชัดเจนอย่าพูดเฉพาะต่อหน้าพี่พยายามพูดให้ได้ต่อหน้าครูทุกคนและในชีวิตประจำวันได้ก็จะดีมากเพราะฉะนั้นจะต้องหัดมีสมาธิให้เพื่อนๆช่วยแล้วลองดูซิว่าถัดจากนี้ไปอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วเป็นยังไงยังพูดรู้เรื่องอยู่อีกไหมหรือยังไม่รู้เรื่องอีกเพราะมันสำคัญนะกับการที่เมื่อเวลาหนูจะต้องออกไปข้างนอกบ้านว่าหนูจะเสร็จสิ้นรายการนี้หรือหนูจะต้องถูกออกในวีคต่างๆเพราะนักข่าวต้องมาสัมภาษณ์หนูแล้วถ้าหนูยังพูดวกไปวนมานักข่าวคงจะค่อยๆถอนไมค์ไปทีละอันทีละอันแล้วก็กลับบ้านไปเลยเพราะฟังแม่นี่ตั้งนานยังไม่รู้เรื่องเลยว่าพูดเรื่องอะไร นะโอเค ขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันหลังจะมาให้พูดอีกอ่ะคิวพูดหรือยัง มาเลย
เนี่ยพูดไม่รู้เรื่อง
จริงเหรอคิว
ครับ
พี่ไปติดสติกเกอร์ก่อนแล้ว
คิว V10
ครับ ก็ ผมชื่อคิวนะครับพิชาธรกิมขาวครับอายุ 21 ปีสูง 183 ครับ หนัก 70 ครับขึ้นมาโลหนึ่งครับ แล้วก็ เป็นคนที่ ไม่ชอบสัตว์ก็คือ ไม่ชอบ
นก
ไม่ใช่หลายๆขาตะขาบอ่ะ เพราะว่าตอนเด็ก ผม มันเคยอยู่ในเสื้อครับอยู่ในกางเกงครับแล้วก็ผมสวมเข้าไปแล้วมันก็แบบไต่ขาแบบ ผมก็รีบๆถอดแบบขนลุกแบบ
สาวเชียว
แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่ง ตุ๊กแกครับผมเคยไปต่างจังหวัดไปกางเต็นท์แล้วก็ ห้องน้ำครับมันจะเป็น สังกะสีอ่ะ สังกะสีอันเดียวตั้งกันสอง ผมก็เข้าไปจะไปอาบน้ำครับผม มันก็เกาะอยู่ตัวนึงอ่ะผมก็ ลังเลมันตัวใหญ่มากตัวประมาณนี้ แล้วมันเป็นปุ่ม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 
ตุ๊กแกไม่มีตัวเล็กอยู่แล้ว สีเขียวและส้ม
ผมก็แบบ เอ้ย เคาะสังกะสีอ่ะ เอ้ย มันก็นิ่งครับ ผมก็หาเลยไปเขี่ยไปแบบจะไปเขี่ยมันก็แบบ มันแบบฟ่อแบบครูอ่ะ มันก็แบบ ผมก็เลยไม่กล้าแบบ ไม่กล้าอาบน้ำจนแบบผมต้องเคลียร์ไป สักพักหนึ่งแบบวิ่งอ่ะวิ่งจากกำแพงตรงนี้มากำแพงตรงเนี้ยเพื่อ เตรียมตัวไม่ทันแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ทันตั้งตัวก็แบบช็อกอ่ะช็อกแบบ จนมาอยู่ตรงเนี้ย
ตายแล้ว
ผมพูดไม่รู้เรื่องใช่ไหมพี่
ไม่คือตอนนี้บอกมาแล้วมันเยอะเกินไปกับสิ่งที่ไม่ชอบเข้าใจไหมบอกมาแค่ว่าไม่ชอบตะขาบไม่ชอบ
เอาเป็นว่าจบ ผมเปลี่ยนเรื่อง
ไม่ชอบสัตว์เลื้อยคลานคืออีตุ๊กแกเพราะมันน่ากลัว
ผมเป็นคนที่เปลี่ยนเรื่องครับ
อ่ะ
ผมเป็นคนที่สมาธิสั้นครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับแล้วก็เป็นคนพูดไม่รู้เรื่อง เป็นคนที่แบบ เนี่ยพูดไม่รู้เรื่องอ่ะ เป็นคนที่ ปากอะอยากพูดแต่มัน พูดออกมาไม่ถูกว่าไม่รู้จะเรียงประโยคเป็นยังไง
คือสมองคิดไปแล้วแต่ไม่สามารถเรียบเรียงให้มันออกมาทางปากได้
ใช่ครับ ใช่ครับไม่สามารถที่แบบเรียบเรียงเป็นแบบคำพูดที่ทุกคนแบบพูดออกมาได้ปกติ ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไร ผมก็ไม่เข้าใจตัวเองเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กๆแล้วครับคือแล้วก็เป็นคนที่ขี้อายครับขี้อายมากๆแล้วก็ไม่ชอบคนที่ ดูถูก อย่างเช่นผมเคยประกวด ร้องเพลงอีกรายการนึงครับ ก็ทุกคนก็น่าจะรู้ก็คือโดนด่ายับเลยครับ ประกวดปีแรกก็โดนด่ายับแบบให้ไล่กลับไปเล่นกีฬาไหมจะดีกว่าพี่จะเชียร์อะไรแบบนี้
อืม
ผมแต่ก่อนผมเล่นกีฬาเทนนิสครับ เป็นนักกีฬาเทนนิส เขาก็โดนไล่เสร็จแบบ มันเหมือนมันโดนดูถูกผมก็ไม่ชอบใช่ไหมผมก็เลย ไปฝึกมาแบบหนักมาก แบบแต่ก่อนจากแบบหน้าแบบร้องเพลงแบบ เฮียกเฮียกนะครับ
เหียกเหียกเลยเข้าใจ
ครับผมเฮียกเฮียกนะครับ ก็ เรียนอยู่ประมาณปีกว่า2 ปีก็ กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ก็ยังเหียกอยู่
ก็
เพื่อนเลว
<laughs> ผมก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งเขาเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรนี้ครับเขาชมผม
เปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลง
เออถูก
ครับ เขาก็โอเคเขาก็ชื่นชม ผมชอบเวลาแบบคนชื่นชมเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรแบบนี้ของเรา ผมชอบ แบบมีความสุขอะ
เออ
แล้วเราก็ชอบร้องเพลงด้วยแต่คือแบบแต่ก่อนก็ร้องไม่ดี ไม่กล้าประกวดร้องเพลงไม่กล้าร้องให้ใครฟังอะไรแบบนี้ เป็น ก็ แต่ก็ไม่ได้เป็นตัวจริงของ
ของอันนั้นแหละเออ
ครับ เสร็จแล้วก็จะชอบประกวดก็ทีนี้ก็ชอบร้องเพลงก็มาประกวดอีกก็คือรายการ AF10 นี่แหละครับตอนแรก AF10 แล้วก็มา AF11 ก็ติดผมก็ดีใจ ครับ ผมก็มันเป็นงานนะ มันก็ถือว่าเป็นงานของเราในอนาคตนะครับ ปลื้มใจจริงๆรักผู้หญิงยิ่งก็ไม่สน เรามันคนละจนไม่น่าละมนจึงไม่น่ามอง
คิวมาผิดรายการไหม คิวควรไปอยู่ดีคอมเมเดี้หรืออะไรไหมเออ
ไม่รู้จะรู้พูดอะไรแล้วอ่ะผมชอบสีม่วงครับแต่ผมไม่กล้าพูดให้ใครฟังเพราะ
เพราะว่าอะไรอ่ะ
มัน
สีม่วงเป็นสีกระเทย
ใช่ครับผมเลยไม่กล้าบอกใครเลยว่าผมชอบสีม่วง
ไม่จริงมีนักแสดงอีกมากมายที่เป็นผู้ชายชอบสีชมพู ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งตัวเป็นสีชมพูหมดนะไหมมีเยอะแยะหรือนักแสดงชายที่สะสมคิตตี้ ทั้งที่ไม่ได้เป็นสาวแต่ชอบคิตตี้มีเยอะแยะไม่ต้องอายในสิ่งที่เราเป็นเพราะว่าในเมื่อรู้อยู่แล้วว่าสีม่วงมันเป็นสีสำหรับแบบนั้นแต่ฉันชอบแต่ฉันไม่ได้เป็นก็ต้อง
ฮะ
นี่คือสิ่งที่คิดว่า พี่ว่าปัญหาของคิวบางอย่างคือคิวอ่ะอยากจะพูดอะไรแต่ว่าคิวไม่รู้ว่าพูดออกมาแล้วดีหรือไม่ดีคิวมี phobia อยู่อันนึง phobia คืออะไรมั้ยคือการที่แบบว่าเราเป็นจิต อะไรบางอย่างนิดๆคิวไม่ชอบการดูถูกซึ่งบางทีคิวจะแยกไม่ออกว่าอันนั้นคือการที่เป็นกรรมวิธีที่เขาให้กำลังใจเราหรือเขาดูถูกจริงๆคือถ้าดูถูกจริงๆเนี่ยพี่รู้พี่ก็ไม่ชอบมันจะมีคนที่เราจะรู้ได้ในทันทีว่าเขาดูถูกแต่ที่บางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูถูก อย่างพี่ๆในอีกรายการนึงเขาอาจจะไม่ได้ดูถูกแต่ว่าเขาอาจจะหาจุดบางอย่างเพื่อไปกระแทกให้รู้สึกว่าเธอต้องไปทำให้ดีกว่านี้นะแล้วเธอกลับมาใหม่ นึกออกไหมเขาอาจจะไม่ได้ดูถูกนะแต่ว่าเขาสร้างแรงกระตุ้นบางอย่างให้คิว เพราะฉะนั้นคิว อยากให้ลบทัศนคติของเรื่องนี้ว่าใครๆก็มองคิวไม่ดีหรือมองคิวไม่เก่งให้ดูถูกแต่คิวจงไปเรียนรู้สิ่งที่คิวกำลังจะได้จากที่นี่และทำให้ดีที่สุดความสุขของคิวคือคิวก็บอกแล้วว่าคิวอยากเห็นใครๆบอกว่าคิวเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นจงเปลี่ยนไปแต่ถ้าเขาติอะไรอย่าคิดว่าเขาดูถูกนั่นคือเขาต้องการทำให้คิวเปลี่ยนแปลงมากขึ้นกว่าเดิม
ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ จะหมดแล้วสิเหลือใคร